สวัสดีค่ะวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2564
ใบงาน
ปันดาน
วิชา
วิชา
คณิตศาสตร์
สังตา หนึ่งตัดเรียนเรียน ดอน
บอก
เบอร์
ชนิด
ดอน ตาล
จำนวน
ตำวัน
ด้าน
ด้านเยอะ ตำวัน
มุม
บึม
ของ
พาน
รูป
อื
ต่อไปนี้
มพานพานุ
ต่อไปนี้
ต่อไปนู
นี้
สี นิน อืม ดี เดียบ
เหลี่ยม
เดียม บี ยัน
ด้าน
ตันดีตัน บีอุมดีอุม
มุม
บุม ตาอุม ฮู ดีเดียม บี ตัน ดีตัน บีอุมดีอุม ตา อุม ตามเตรียม มีด้านตาบ ด้าน อุมบีอุมตามอุม ดีอุมดีเตรียม มีด้านดี ด้านบีอุมดีอุม อา อื อุม บี ดีเตรียมมีด้านดีด้านบีอุมดีอุม ตาตัดเตียน ว่านเยอะ
ระบายสี
ดับปาตี
ส่วนที่
วันที่
แรงเงา
ในทาน
แรงเงา
เดินทาง
เงา
ยาวเหมือน อุ้ม
เลขา
เดินขา
คณิต
ตายื
ชนิดใด
ตายืไต เงินอุ้ม ดีเปียม ตา อุ้มตาเปียม ตา อุ้มดีเปียม ดีอุ้ม
วงกลม
ตุนพม ห้า สามเหลี่ยม หก สี่เหลี่ยม เจ็ด
รูป วงรี
ดี สวัสดีค่ะ